สวัสดีครับ ผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับ มื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดแนวกินครับ พาพี่พาน้องมา ชมต้นไม้ มีอยู่สองอย่างครับ มีอยู่สองอย่างนะครับ คือ หนึ่ง ชวนชม ชวนชม น่าชม น่ามอง นะครับ เอามาโชว์หนึ่งต้นนะครับ เขายังเด็กอยู่นะครับ ยังอยู่ในถุงดำอยู่เลยนะครับ ถุงเพาะ คู่ของเขาโน่นครับ ยังอยู่ในถุงพลาสติกเลยครับ ชวนชม น่าชม น่ามอง เศรษฐีเรือนทอง ใคร มีไว้ครอบครอง จะมีเงินทอง เหมือนกับชื่อ ต้นไม้ต้นนี้ นะครับผม ยังสวยสมบูรณ์ เพราะ เจ้าของคนเดิม ร้านค้า ที่เขาขายให้มานะครับ เขาจะใส่ ปุ๋ยเม็ดมาด้วยครับ ปุ๋ยเจล น่าจะประมาณนั้นนะครับ ความสวยงามแล้วสบายตาครับ เป็นไม้ประดับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าพอเขาโตมาแล้วจะมีดอกให้เราได้ชมไหม นะครับ จะปลูกคู่กับ ชวนชมน่าชมน่ามองนะครับผม